เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCut ครับผม วันนี้นะครับก็จะพามาติวเข้มวิธีการฟาร์มสนามบินในโหมด simulator นะครับ แบบรวดรัดนะเอาละอย่างแรกนะครับนะ ผมจะแนะนำนะครับสำหรับใครที่พก Mighty Mouse มานะครับนะ ก็เราจะไปยิงสนามบินใช่ไหม เราพก Mighty Mouse มานะ อย่าเอาระเบิดไปทิ้งสนามบินนะครับ สนามบินมันจะพังเร็ว และมันจะได้แต้มน้อยนะ เอาง่ายๆก็คือถ้าคุณพกจรวดมา คุณใช้ตั้ง secondary weapon ไปแล้วใช่ไหม หรือคุณจะเปลี่ยนอ่า secondary weapon ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Mighty Mouse นะ เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมี สอง ปุ่มที่ผมแนะนำนะครับ ให้ตั้งก็คือ หนึ่ง เลย Control นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Ripple ครับผม อ่า เห็นไหม ตัวเนี้ย มันจะทำให้อาวุธรองเรายิงออกเป็นชุดได้นะครับ นะ ให้ตั้งไว้ผมจะตั้งเป็น Shift B นะครับ เพื่อที่อะไร เพื่อที่อย่างเช่น อ่าผมกด อ่าอย่างเช่นนะ ปกติมันจะไม่ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมเห็นไหมดูซ้ายบนนะ เราจะกด Shift B ครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมมันจะยิงออกเป็นทีละสองยิงทีละสี่กดอีกครั้งหนึ่งเป็นแปดอีกครั้งหนึ่งเป็นสิบหกนะครับ อีกครั้งหนึ่งเป็น continue แต่ผมไม่แนะนำให้เป็น continue นะ เพราะบางทีเราอาจจะอยากหยุดยิงเพื่อเปลี่ยนจุดยิงใช่ไหมครับ อ่า เวลาเราเล็งพลาดอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ออกไปหมด เราจะตั้งเป็นแค่สิบหกนะครับนะ กดไปให้มันเป็นแค่สิบหกเสร็จปุ๊บนะ คุณอีกปุ่มนึงผมจะแนะนำนะครับนะ ไปที่ control นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า change อ่า ไม่ใช่เดี๋ยวต้องพิมพ์คำว่า sight อ่า switch sight in cockpit นะครับ เห็นตรงนี้ไหม เห็น switch sight mode ไหมครับ เราตั้งเลยครับนะ ผมจะตั้งเป็น alternate หนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บนะ เสร็จปุ๊บเราจะกด alternate หนึ่งครั้งหนึ่งนะ คุณเห็น sight mode เห็นป่ะ มันจะเขียนว่า cannon on ground target เราไม่ใช้ตัวนี้ครับ เราจะใช้เป็น rocket นะครับ อ่า ทีนี้แหละ เราก็จะใช้เป้าในอ่าตัวนี้นะ ตัวนี้ในการเล็งละ แต่ว่าตอนนี้มันยังยิงไม่โดนหรอก ช่วงระหว่างที่คุณบินขึ้นมานะครับ ไต่ความสูงให้มากกว่า หกพัน เมตรนะครับ ให้มากกว่า หกพัน เมตรนะ จะความเร็วเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่อย่าให้เครื่องมันช้าเกิน เพราะว่าถ้าเครื่องช้าเกินเราจะไม่มีพื้นที่ในการตีลังกากลับนะครับ เพราะเราต้องกดหัวลงถูกไหม เราก็ไต่ไปเลยครับ ยิ่งเร็วยิ่งดีนะ แล้วก็พอถึงเป้าหมายใช่ไหม เราค่อยกาง air brake เอานะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาดูเป้าหมายกันก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ เป้าหมายสนามบินนะครับ มันจะมี สี่ จุดเห็นไหมเออเดี๋ยวผมจะแนบรูปให้ดูนะครับว่าแต่ละจุดมีความหมายอะไรนะ ไอจุดนี้นะครับ คือรันเวย์นะ คือทางวิ่ง อันนี้คือสถานีเติมเชื้อเพลิงครับ และอันนี้นะครับเป็น hangar นะครับ ไอที่มันเป็นอุโมงค์เก็บเครื่องบินอ่ะส่วนอันนี้นะครับเป็นลานพักของสนามบินใช่ไหมพนักงานสนามบินนะ ซึ่งจุดที่เราจะโจมตีกันหลักๆนะครับ จะมีทั้งหมด สาม จุดนะ ก็จะมีรันเวย์ มีสถานีเติมน้ำมัน แล้วก็ hangar นะครับ พอคุณโจมตีไปสักระดับหนึ่งแล้ว มันจะขึ้นเป็นสีแดงหรือสีดำนะครับ ถ้าสีดำเมื่อไหร่คือมันพังนะ เรายิงให้มันเป็นสีแดง สีดำ มันจะเป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีดำนะครับ ถ้ามันสีดำเมื่อไหร่ เราหยุดยิงครับนะ เราไปเอา missile เราอะสละเวลาสักแป๊บหนึ่งสักชีวิตหนึ่งนะครับ ไปสะกิดไอ้ตรงเนี้ยนะ ไอ้ตรงเต็นท์นะครับ หรือไอ้ที่ผมเรียกว่าเป็นลานพักพนักงานนะครับ สะกิดนะแค่นิดเดียวนะครับ ให้มันโดน damage แล้วมันจะออกมาซ่อมนะครับ จุดที่มันดำให้มันกลับมาเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวอีกรอบหนึ่งนะครับนะ อย่าลืมทำแบบนี้เราอย่ายิงเต็นท์ก่อนนะ เรายิงไอ้สี่ไอ้สามจุดรอบๆก่อนนะครับนะ อย่างเช่นตอนนี้ผมจะลงไปยิงลานบินนะครับนะ เสร็จปุ๊บใช่ไหมเอาเราขึ้นมาหกพันใช่ไหมโอ้สาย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  F หนึ่งหนึ่งเครื่องสายมากเลยนะผมก็จะอ่ะเตรียมตัวเราเปลี่ยนโหมด sight ได้ใช่ไหม สลับอาวุธแล้วใช่ไหมอ่ะเราผ่อนเครื่องครับนะเรากดหัวลงจัดท่าจัดทางยังไงก็ได้เอาที่ถนัดนะเสร็จปุ๊บ โอเคอ่ะเราก็วางเป้าทาบไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องหนักมากเลย นะอ่ะเราเปิด air brake กันนะอ่ะเห็นไหมเห็นยังเห็นยังอันนี้อันนี้คือ hangar อันนี้คือลานบินอันนี้คือเต็นท์อย่าไปยิงเต็นท์นะอย่าไปยิงเต็นท์ตรงนี้เด็ดขาดยิงแค่อันนี้ก็พออ่ะพอเป้าเราทำงานแล้วเรายิงเลยครับนะเรากดยิง secondary weapon ไปเลยมันจะออกไปทีละสิบหกลูกนะอย่างที่ผมพาตั้งนะ เนี่ยยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย ยิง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 อ๋อเนี่ยถ้ากด continue เนี่ยมันจะวืดไปหมดแล้วก็เลยไม่อยากให้ตั้ง continue นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับเล่นซิมตกไปเลยนะได้คะแนนเยอะกว่า ประมาณนี้นะครับนะก็ อย่าลืมนะครับห้ามยิงเต็นท์ก่อนต้องยิงให้เนี่ยเห็นไหมฐานดำละ เห็นไหมครับจุดที่เราไปยิงฐานดำหมดละเราไปยิงเต็นท์ให้มันซ่อมได้นะครับนะเออแค่นี้แหละนะขอให้ความให้สนุกนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ในโหมด พี วี อี ซิมนะครับนะก็เข้าไปปุ๊บพิมพ์ถามเลย พี วี อี หรือเปล่าห้องนี้ถ้าเป็นห้อง พี วี อี คุณลุยเลยแต่ถ้าเป็นไม่เป็นห้อง พี วี อี คุณก็เตรียมตัวสู้นะครับเตรียมรับมือตุสู้กันดีๆนะครับเอาใจช่วยเอาละไปละคลิปนี้สั้นๆผมจะไปฟาร์มต่อแล้วไม่มีเวลาแล้ว <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะไปแล้ว